สนับสนุนโดย Mighty Marshmallow ขาวนุ่มอร่อยมีสไตล์
แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคัน น้ำมันตรากุ้งคู่
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ กันแล้วนะคะ ฝนมารายงานตัวพร้อมรายงานข่าวบันเทิงกันละอ่ะข่าวแรกวันนี้สตาร์ทกันเลยนะคะ จะไปที่คู่พี่น้องคู่ซี้คู่นี้นะคะ แอนทองประสมแล้วก็เจมส์จิรายุนั่นเองค่ะสองคนนี้เขาเพิ่งไปวิ่งมาราธอนมาที่ประเทศญี่ปุ่น ระยะทางเนี่ยก็มาราธอนเลยค่ะ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ โอ้โห บอกเลยค่ะ พี่แอนเขาก็มาเล่าประสบการณ์สุดโหดครั้งนี้ให้เราได้ฟังกันนะคะ ซึ่งพี่แอนเนี่ยเขาบอกมานะคะว่าหนุ่มเจมส์จิอะไปวิ่งแล้วกลายเกือบจะเกลียดเจม
เรียกว่าแต่ละคนก็จัดเต็มเพื่อมอบความสุขส่งท้ายปลายปีให้กับแฟนๆค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยน่าไปเนาะส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้าใครที่คิดถึง เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด ห้ามพลาดนะคะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
มาสปาเกตตี้ผัดซอสหอยนางรมตามแม่ครัว อืมอร่อยแน่ หอม
กำลังค่ะ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
จากเดิมที่เราขายเป็นตัว สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาทต่อตัว ถ้าเราเอามาแปรรูปเป็นเนื้อสไลด์เป็นเนื้อสเต็กมูลค่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ หกหมื่น บาท สำหรับชบาบีฟเองเราไม่กล้าบอกว่าของเราอร่อยที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่เรากล้าพูดได้เลยว่าราคาขนาดนี้กับคุณภาพขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ
ติดตามหอมแผ่นดินเสาร์นี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง เก้า mcothd หมายเลข สามสิบ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดยสบู่เบเนต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง แปดปีซ้อน
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะจ๊ะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าหนุ่มๆ เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด มาเมืองไทยแต่ละทีนะคะ ก็สร้างความประทับใจทุกครั้งที่มาเลยนะคะ แฟนๆ ก็ฟินไปตามๆกัน บอกเลยมาครั้งนี้มีข่าวดีข่าวใหญ่มาบอกพวกเราด้วยค่ะ
ในไทยอยู่แล้วละจ้า
เอ็น Citizen ไม่พลาดอยู่แล้วเนาะอ่ะคราวนี้ก็เป็นข่าวเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นข่าวเซอร์ไพรส์คนที่อยู่ในสถานีรถไฟที่กรุงลอนดอนค่ะ เพราะอยู่ดีๆ ก็เหมือนได้ดูฟรีคอนเสิร์ตจากรอสจวตนะคะ
นักร้องเสียงแหบเสน่ห์ทันสเตอร์
That inspired me, you know.
หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันอีกทีวันจันทร์เลยนะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันและที่สำคัญห้ามพลาด Your Boy ที เจ ก็จะมาโชว์เพลงสดๆในรายการของเรากับเพลงไม่ติดนะจ๊ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งเจอกันช่อง เก้า กด สามสิบ คืนนี้ฝนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บอกเลยนะคะว่าพี่แอนการันตีขนาดนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะว่าเสียงสัมภาษณ์ของพี่แอนแล้วก็เจมส์จิคุณผู้ชมสามารถรับชมรับฟังกันแบบเต็มๆได้เลยที่ Facebook Fanpage ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ ส่วนตอนนี้เราไปต่อที่คู่เพื่อนซีคู่จิ้นคู่นี้นะคะ พีพีกับบิวกินเขาออกงานคู่กัน เวลาที่เขาให้สัมภาษณ์กันนักข่าวนะก็จะมีแบบเออความหยอกเอิญความเคมีเข้ากันน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ ล่าสุดแฟนๆก็อยากจะรู้ค่ะว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นผลงานของทั้งคู่ร่วมกันอีกนะคะ เดี๋ยวไปฟังดูค่ะว่าจะน่ารักเบอร์ไหน